คุณไม่มีทางมีความสุขได้ ถ้าคุณไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข นี่คือหนึ่งในประโยคที่ผมชอบ จากหนังสือที่มีชื่อว่า The Gift ชีวิตคือของขวัญ หนังสือเล่มนี้ครับให้อารมณ์เป็นเหมือนครูแนะแนวที่จะมานั่งข้างๆเรา แนะแนววิธีการเยียวยาจิตใจของเรา พร้อมทั้งมอบกำลังใจให้กับเรา ในยามที่เราซึมเศร้า ในยามที่เรามีความทุกข์ในใจ ในยามที่อยู่ในสภาวะของความเปราะบาง หนังสือเล่มนี้จะชี้ให้เรามองกลับมาที่ตัวของเราเอง ชี้ให้เรามองเห็นว่าคุกที่สร้างความเสียหายให้กับเรามากที่สุด อยู่ในความคิดของเรา และกุญแจห้องขังก็อยู่ในกระเป๋าของเรานั่นเอง ซึ่งไม่ว่าความทุกข์ยากของเราจะหนักหนาเพียงใด ลูกกรงจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็เป็นไปได้ที่เราจะทะลวงจนผ่านพ้นจากสิ่งใดก็ตามที่ฉุดรั้งเราเอาไว้ เพราะอะไรจะเคยเกิดขึ้นกับเราไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะมาชี้เป็นชี้ตาย แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอย่างไรกับประสบการณ์ที่เราได้รับมา The BookTeller Podcast ในตอนนี้ครับ ผมจะขอเล่าข้อคิดดีๆที่จะเป็นกำลังใจให้กับเราในยามที่ต้องอยู่กับสภาวะความทุกข์ยากในจิตใจ จากหนังสือเล่มนี้ The Gift ชีวิตคือของขวัญ ติดตามฟังกันในตอนนี้ครับ คุณอีดิธ อีเกอร์ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ที่เคยประสบชะตากรรมสุดโหดร้าย อย่างการเป็นนักโทษในค่ายกักกัน สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง คงไม่มีข้อกังขาว่าเธอได้เรียนรู้และต่อสู้กับความยากลำบากมาขนาดไหน แต่ในหนังสือเล่มนี้ครับ เธอไม่ได้มาบอกประสบการณ์ในค่ายกักกัน เพราะเธอเคยเขียนมันออกมาแล้วในหนังสือเล่มก่อนหน้าของเธอที่ชื่อว่า The Choice หนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือที่บิลเกตส์เคยแนะนำให้อ่านในปี 2020 ที่ผ่านมาเป็นหนังสือคุณภาพอีกหนึ่งเล่มที่ถูกพูดถึงในต่างประเทศเป็นอย่างมาก ในวันนี้ครับ The Gift ชีวิตคือของขวัญ เปรียบเสมือนหนังสือแนะแนวการเยียวยาจิตใจในสภาวะแห่งความทุกข์ยากต่างๆ ที่สอนแนะเราให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องราวต่างๆ ในจิตใจด้วยตัวของเราเอง โดยอันดับแรกที่ผมจะชวนคุณฟังมาคุยกัน ก็เป็นเรื่องที่ผู้เขียนเธอบอกว่าคนเราที่มีความทุกข์อยู่ในจิตใจที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรสามารถเยียวยามันได้ ก็เพราะตัวเรานี่แหละที่ไม่ยอมที่จะอนุญาตให้ตัวเองเยียวยาตัวเองได้ ทำให้เราเหมือนกำลังอยู่ในคุกแห่งจิตใจที่เราสร้างมันขึ้นมา เพราะเธอเชื่อว่าคนเราไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงได้จนกว่าเราจะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ใครก็ช่วยเราไม่ได้ อะไรก็ช่วยเราไม่ได้ หากเราไม่ช่วยเหลือตัวเองด้วย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีนั้นครับ มันไม่ใช่แค่ว่าเราละทิ้งนิสัยหรือพฤติกรรมอะไรที่มันไม่สร้างประโยชน์กับเราทิ้งไป แล้วบอกว่านี่ไงนี่คือการเปลี่ยนแปลงของฉัน ฉันเปลี่ยนแล้ว ฉันละทิ้งมันแล้ว ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เธอบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเราไม่จำเป็นต้องละทิ้งสิ่งเก่าแล้วเริ่มใหม่ทั้งหมด เพราะสิ่งที่เคยเกิดขึ้นล้วนพาเรามาถึงจุดนี้ได้ สิ่งที่เราควรทำคือต้องเลิกสนใจพลังงานด้านลบของสิ่งเก่า และแทนที่ด้วยสิ่งใหม่ แทนที่ด้วยการกระทำใหม่ๆ ที่ดีขึ้นด้วย มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราต้องการจะเป็นอิสระจากสิ่งใด แต่เราต้องมองไปถึงวันข้างหน้าด้วยว่าเราอยากจะเป็นในแบบไหน โดยในงานเขียนหนังสือเล่มนี้ครับคำแนะนำต่างๆที่เธอรวบรวมมาให้กับเรา คุณอีดิธเธอได้ยึดแนวคิดทางจิตวิทยาที่ช่วยเยียวยาจิตใจ ซึ่งมีด้วยกันอยู่ 4 แนวคิด 4 เสาหลักสำคัญ ที่เราสามารถฟัง 4 แนวคิดนี้ และนำไปปรับใช้กับตัวเองได้ในทันทีครับ เริ่มที่แนวคิดแรกครับ เกี่ยวกับภาวะสิ้นหวัง เธอบอกว่าคนเราจะมีทุกข์มากที่สุด เมื่อเชื่อว่าตนเองนั้นไม่มีประสิทธิภาพในชีวิตของตนเอง ความเชื่อที่ว่าฉันทำอะไรก็ไม่ดี ชีวิตฉันทำไมมันไม่ดีอย่างนี้ ชีวิตฉันมันดีไม่ได้ แนวคิดที่2ครับก็คือ ความคิดของเราสร้างความรู้สึกและพฤติกรรมของเรา การที่คนเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นอันตราย ผิดปกติ หรือการที่เราสามารถเอาชนะตัวเองจากสิ่งที่บั่นทอนจิตใจของเราได้นั้น เราต้องเริ่มที่การเปลี่ยนแปลงความคิด แนวคิดที่3ครับ เป็นความสำคัญของการนับถือตัวเอง เธอบอกว่าเราจะเป็นอิสระได้ก็ต่อเมื่อเราเลิกสวมหน้ากาก เลิกคอยเอาแต่ตอบสนองตามความคาดหวังของคนอื่น หรือบทบาทที่คนอื่นยัดเยียดให้ และเริ่มต้นรักตัวเองโดยปราศจากเงื่อนไขใดๆ และแนวคิดที่4ครับ คือการเปลี่ยนบาดแผลให้เป็นพลัง ประสบการณ์ซึ่งเลวร้ายที่สุดของเราก็สามารถเป็นครูที่ดีที่สุดของเราได้ ด้วยการยึดแนวคิดหลักทั้ง4นี้ครับ เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้จึงได้แบ่งออกเป็น 14 บท ที่แต่ละบทก็จะเป็นเหมือนกรณีศึกษาต่างๆ แบ่งออกเป็นเรื่องๆไป เช่นความรู้สึกที่อยู่ในภาวะสิ้นหวังของเรา การเผชิญหน้ากับความซึมเศร้า การตำหนิตัวเอง การรักตัวเองเป็นต้น เรื่องราวต่างๆ ผู้เขียนได้ถ่ายทอดออกมาจากประสบการณ์ของเธอบ้าง จากเคสผู้บำบัดที่เธอช่วยเหลือมันนับไม่ถ้วนบ้าง แต่ละบทครับ ชวนอ่านและให้อารมณ์เหมือนเรากำลังนั่งอยู่กับครูแนะแนว ที่จะแนะแนวให้เรารู้จักเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตนเอง เยียวยาตนเองได้ ในสภาวะที่จิตใจของเรานั้นไม่มั่นคง และเพื่อเป็นการแบ่งปันเรื่องราวดีๆในหนังสือเล่มนี้ครับผมจะขอเล่ามาสัก3เรื่องที่เป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันของเราที่สามารถเป็นกำลังใจและแนะแนวเราได้หากวันใดที่เรารู้สึกแย่มีความทุกข์ในใจหรือมีคนที่เราอยากจะช่วยเหลือเราก็สามารถนำเรื่องราวเหล่านี้ไปปรับใช้ได้ครับ เรื่องแรกที่จะเล่าให้ฟังอยู่ในบทที่1เลยครับเป็นบทที่พูดถึงการที่เราจมอยู่กับความทุกข์ในอดีตจนเราไม่สามารถปล่อยวางมันได้และก็คอยแต่พร่ำบอกกับตัวเองในเชิงที่บั่นทอนชีวิตว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วยทำไมชีวิตของฉันมันแย่แบบนี้ เธอบอกว่านี่คือวิธีการคิดของคนที่เหมือนตกเป็นเหยื่อแต่ถ้าหากเราอยากเป็นผู้รอดชีวิตและเปลี่ยนตัวเองใหม่เราควรจะพูดอีกแบบหนึ่งก็คือแล้วมันยังไงต่อต่อไปนี้ชีวิตจะเป็นยังไงต่อไปนะฉันจะทำอะไรต่อไปได้บ้าง เพราะความทุกข์เป็นสิ่งสากลใครๆก็ต้องพบเจอกับความทุกข์กันทั้งนั้นแต่การที่คุณจะตกเป็นเหยื่อหรือไม่นั้นมันเป็นทางเลือกที่คุณจะมอบให้กับตัวคุณเองได้ คนเราไม่มีทางหลีกหนีความทุกข์ได้แต่เราเลือกได้ว่าเราจะยอมตกเป็นเหยื่อหรือไม่ เราเลือกไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราบ้างแต่เราเลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไรต่อประสบการณ์ที่เราพบเจอ สำหรับความรู้สึกตกเป็นเหยื่อแบบนี้ครับมันเป็นธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ที่จิตใจคนเรามักมีวิธีอันชาญฉลาดในการปกป้องตนเองสิ่งนี้มันคือเกราะคุ้มกันที่เย้ายวนใจเพราะมันบ่งบอกว่าหากเราทำให้มันเกิดเป็นความตำหนิตัวเองไม่ได้เราก็จะเจ็บปวดกับความโศกเศร้าน้อยลง แต่การรับบทเป็นเหยื่อคือการบรรเทาความเจ็บปวดชั่วคราวแบบผิดๆด้วยการยื้อเวลามันจะชะลอการเติบโตของเรายิ่งเราจมอยู่กับมันนานเท่าไหร่ก็ยิ่งยากที่จะผละออกจากมันได้ ซึ่งการที่เราจะหยุดวงโคจรของความรู้สึกตกเป็นเหยื่อได้คือการเลิกต่อต้านความรู้สึกที่เกิดขึ้นเลิกถามว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้เปลี่ยนมายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแยกแยะว่านั่นคือตอนนั้นนี่คือตอนนี้ อย่าปล่อยให้เวลาในอดีตมาทำร้ายเวลาในปัจจุบันของเรานะครับเมื่อเราเริ่มแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไรเราก็จะเริ่มมีพลังงานและจินตนาการมากขึ้นที่พร้อมจะคิดออกว่าแล้วยังไงต่อไปฉันจะทำอย่างไรต่อไปฉันจะทำอย่างไรกับชีวิตนี้ต่อไป สัญญาณนี้มันจะเป็นเหมือนก้าวแรกที่ช่วยให้เรานั้นก้าวไปข้างหน้าได้แทนที่เราจะหยุดอยู่กับที่ แต่ทางนี้ครับผู้เขียนเธอก็บอกว่าทัศนคติก็ไม่ใช่ทุกอย่างเสมอไป เราไม่สามารถลบล้างความยากลำบากหรือทำให้ตัวเราเองดีขึ้นได้จากแค่ความคิดเท่านั้น เธอบอกว่าวิธีการจัดสรรเวลาในช่วงที่เราอยู่ในจุดเปราะบางที่สุดมีเรี่ยวแรงจำกัดที่สุดเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยการเลือกใช้เวลาของเราสำคัญเป็นพิเศษเพราะเรามีสองทางเลือกครับคือการใช้เวลาไปกับการสร้างสรรค์เยียวยาตนเองกับเลือกใช้เวลาเพื่อทำลายตัวของเราเอง เธอบอกว่าเธอไม่เห็นด้วยกับสุภาษิตที่ว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง เวลาไม่ได้ช่วยเยียวยาแต่มันอยู่ที่ว่าเราทำอะไรกับเวลาที่เราได้รับมาต่างหาก ลองถามตัวเองดูนะครับคุณฟังครับเวลาที่เราต้องอยู่กับความทุกข์ทรมานความเปราะบางที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เราเศร้าเราเสียใจได้มันเป็นธรรมดาของชีวิตแต่หลังจากนั้นแหละครับ เราจะทำอย่างไรกับชีวิตต่อไป เราจะเลือกใช้ชีวิตของเราต่อไปอย่างไร เราจะเลือกใช้เวลาที่เรายังคงเหลืออยู่ เวลาที่เราได้รับมาอย่างไร เธอแนะนำว่าหากเรามีเรื่องราวในอดีตที่ฝังใจอยู่ กล้าที่จะนึกถึงมันครับ ในตอนนี้หากคุณฟังมีเรื่องราวที่ฝังใจอยู่ผมอยากจะชวนคุณลองนึกถึงความรู้สึกของคุณในตอนนั้น นึกถึงวันที่คุณเคยได้รับความเจ็บปวด พยายามนึกถึงช่วงเวลาที่เจาะจง ใส่ใจในทุกรายละเอียดที่คุณจำได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงกลิ่นรสความรู้สึกทางร่างกาย จากนั้นครับนึกภาพของตัวคุณเองในตอนนี้ ก้าวไปสู่ช่วงเวลาแห่งอดีตและจับมือตัวของคุณเองในอดีตเอาไว้ พาตัวคุณอีกคนที่กำลังทุกข์ทรมานอยู่ตรงนั้น ออกจากจุดจุดนั้นที่คุณเคยรู้สึกเจ็บปวด เดินด้วยกันออกมาจากอดีตและบอกกับตัวคุณอีกคนว่า ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันจะคอยดูแลตัวของเธอเอง คุณผู้ฟังที่รักครับ เราทุกคนสามารถค้นพบความเข้มแข็งและอิสรภาพแม้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ มันคือหน้าที่ของคุณที่จะรับผิดชอบดูแลชีวิตนี้อย่างดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะสิ่งเดียวที่คุณมีอย่างแท้จริงก็คือตัวของคุณเอง อย่าทอดทิ้งตัวเอง จงโอบกอดตัวเอง บอกรักตัวเอง อย่ามัวจมกับวันวานที่ล่วงเลยผ่านไปแล้ว ใช้อิสรภาพทางจิตใจของคุณให้เกิดประโยชน์ นึกถึงภาพของตัวคุณเองในวันที่คุณจะต้องก้าวเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป ในทุกวิกฤตย่อมมีการเปลี่ยนผ่าน สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้ว ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เราเจ็บปวด ประสบการณ์ความเจ็บปวดเหล่านั้นคือโอกาสที่ให้เราได้ประมวลความคิดของเราขึ้นมาใหม่ และมันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราสามารถตัดสินใจจัดลำดับความสำคัญได้ว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการในชีวิต เมื่อเราเลือกที่จะตอบสนองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยการก้าวต่อไปและค้นพบอิสรภาพของเรา เท่ากับว่าเราได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากคุกแห่งการตกเป็นเหยื่อแล้วกลายเป็นผู้รอดชีวิต อย่าให้การตกเป็นเหยื่อของวันวาน กลายเป็นผู้ร้ายที่ทำร้ายตัวเราเสียเอง ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรื่องที่2ที่ผมอยากจะชวนคุยในหนังสือ The Gift เล่มนี้ครับก็คือเรื่องที่ผู้เขียนเธอบอกว่าสิ่งที่มักทำให้เราตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าแบบไม่รู้ตัวก็คือการหลบเลี่ยงปิดบังความรู้สึกของเราหรือการเมินเฉยทำเป็นไม่เป็นไรนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นฉันโอเคฉันแฮปปี้ดี นี่มันหนักหนาสาหัสกว่าคนที่ชอบเศร้าเสียใจหรือชอบระบายมันออกมาเสียอีกครับ ผู้เขียนเธอชอบเตือนความจำคนไข้ของเธอเสมอว่าด้านตรงข้ามของภาวะซึมเศร้าคือการแสดงออก ฟังแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้คืออะไรลองฟังเรื่องราวต่อไปนี้ครับ เธอได้เล่าถึงเด็กชายคนหนึ่งที่ทำงานในบ้านของเด็กอุปถัมภ์ที่เป็นศูนย์รวมของเด็กที่มีความโศกเศร้ากับการสูญเสียครอบครัวเธอถามเด็กคนนี้ว่าอะไรคือแรงจูงใจในการทำงานนี้ของเขา เขาจึงเล่าให้เธอฟังถึงบทสนทนาที่เขามีกับพ่อผู้ซึ่งตอนนั้นกำลังใกล้ตายด้วยโรคมะเร็ง เขาถามพ่อของเขาว่าพ่อคิดว่าทำไมพ่อถึงเป็นมะเร็ง พ่อของเขาก็ตอบไปว่า เพราะพ่อนั้น ไม่เคยกล้าที่จะร้องไห้ แน่นอนว่ามันมีหลายปัจจัยใช่ไหมครับที่ทำให้เราป่วยเป็นโรคมะเร็งแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าอารมณ์ที่เราไม่ยอมแสดงออกหรือไม่ยอมปลดปล่อยมันออกมาบ้างไม่ยอมระบายมันออกมาบ้างก็จะถูกกักเก็บอยู่ภายในและส่งผลต่อเคมีในร่างกายของเราเมื่อสะสมมากขึ้นทุกวันทุกวันมันก็จะไปทำร้ายเซลล์ต่างๆและวงจรประสาทของเรา จึงมีคำพูดที่พูดกันว่าความเครียดฆ่าคุณได้ ความเครียดที่ไม่ยอมปลดปล่อยไม่ยอมระบายไม่ยอมรับมันเมินเฉยมันเก็บมันเอาไว้ภายในอาจจะเป็นอันตรายกับเราได้ เธอบอกว่าคนเราไม่สามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้เลยหากเราไม่ยอมรับสิ่งที่ตัวเองนั้นรู้สึก การพยายามทำตัวให้ร่าเริงเวลาที่เราเศร้าเสียใจหรือการที่ใครต่อใครบอกเราว่าอย่าร้องไห้เลยอย่าโมโหเลยนะอย่าเศร้าไปเลยการทำแบบนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ซึ่งเราจะได้แต่รู้สึกผิดว่าเราน่าจะรู้สึกดีกว่านี้สิรู้สึกดีกว่าที่เราเป็นอยู่ตอนนี้สิ เวลาที่เราเจอกับเรื่องราวทุกข์ใจ ความเศร้าหมอง ความเสียใจ แทนที่เราจะพยายามทำตัวให้ร่าเริง ทำตัวให้หายเป็นปกติได้เร็วๆ ลองทำแบบนี้แทนครับ ยอมรับความรู้สึกนั้นๆ ว่ามันคือความโศกเศร้า มันคือความเสียใจ มันคือความกลัว ยอมรับมันและไม่ต้องไปสนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร เพราะคนอื่นพวกเขาไม่สามารถใช้ชีวิตแทนเราได้ เขาไม่สามารถรู้สึกความรู้สึกของเราได้ทั้งหมด ไม่มีใครที่จะเข้าใจเราว่าเราจะรู้สึกอย่างไรได้อย่างแท้จริง แม้มันจะเป็นเรื่องที่คล้ายๆกันก็ตาม ความรู้สึกเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่เราไม่สามารถจะเข้าใจความรู้สึกของใครได้ทั้งหมด และจำไว้ว่าเมื่อไหร่ที่เราปฏิเสธหรือลดทอนสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ มันมักจะย้อนกลับมาทำร้ายเรา การที่เรามองว่าความเศร้าเสียใจของเรานั้น มันไม่ควรเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ เราต้องแฮปปี้สิ มันต้องเป็นสิ่งที่ดีสิ แบบนี้ครับ มันยิ่งทำให้เรานั้นแย่ลง จงรู้สึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา เพื่อที่เราจะสามารถเยียวยาตนเองได้ ในเรื่องนี้ผู้เขียนเธอก็ได้แนะนำวิธีการครับ ให้เราได้ฝึกฝนสติเอาไว้ เพื่อฝึกให้ตัวเราเองมีสติรับรู้กับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ แทนที่จะหาทางหลีกหนีหรือหลบเลี่ยงมัน โดยเธอให้เราฝึกตรวจสอบความรู้สึกของเราในชีวิตประจำวันครับ เช่นเมื่อเรานั่งกินข้าว ตอนต่อแถวจ่ายเงิน หรือขณะแปรงฟัน ลองหายใจเข้าลึกๆ ทำอะไรให้ช้าลงหน่อย และถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกอย่างไร พิจารณาไปทั่วร่างกายของเราว่า เราพอจะบอกได้หรือไม่ว่า เรารู้สึกอย่างไร ผมลองนำวิธีนี้ไปฝึกเวลาแปรงฟันครับ ปกติผมจะแปรงฟันเร็วๆ ก็เลยแปรงให้ช้าลงหน่อย ไม่ต้องรีบ มันช่วยฝึกสติของเราได้ดีจริงๆ การทำอะไรให้ช้าลงหน่อย มันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมาย ถ้าเราหมั่นฝึกสติแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เวลาเกิดความรู้สึกใดๆกับชีวิต เราก็จะสามารถดึงสติของเรามาได้ทันเวลา ก่อนที่เราจะตกไปอยู่ในห้วงของพลังงานลบๆ จมอยู่กับคุกในจิตใจของเราได้ แล้วเราจะพบว่าทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราว สิ่งใดที่เข้ามาก็จะผ่านไป มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่ดึงรั้งมันเอาไว้ ไม่ว่าสิ่งใดที่ผ่านเข้ามาจะทำให้เราเศร้าเสียใจหรือโกรธแค่ไหน ก็อย่าปิดกั้นที่จะรู้สึกถึงมัน และอย่าพยายามเสแสร้งว่าเราไม่เป็นอะไร เราเป็นมนุษย์ที่สามารถมีได้ทุกความรู้สึก เราทุกคนมีความเปราะบางอยู่ในตัวด้วยกันทั้งนั้น แต่ขณะเดียวกันครับ เราก็สามารถสร้างความเข้มแข็งขึ้นมาได้เช่นกัน พลังนั้นอยู่ในตัวเรา พลังนั้นเป็นของเรา และอย่าลืมว่าด้านตรงข้ามของภาวะซึมเศร้าคือการแสดงออก อย่าเก็บข่มมันเอาไว้ อย่าเมินเฉยมัน ยอมรับทำความเข้าใจมัน กล้าที่จะเดินหน้าเข้าไปทำความรู้จักกับมัน และหยุดทำร้ายตัวของเราเอง ด้วยการบอกว่า ฉันไม่เป็นอะไร เมื่อครู่เราพูดถึงการเยียวยาจิตใจของตัวเองไปแล้วครับ ในเรื่องที่3นี้ครับ จะเป็นการทิ้งท้ายข้อคิดดีๆที่ผู้เขียนเธอได้เขียนขึ้นมา หลังจากโลกของเราประสบกับเหตุการณ์โควิด -19 ผมขอยกมา 4 ข้อคิดสั้นๆนะครับ ข้อคิดแรกเธอบอกว่า ถ้าคุณไม่มีความสุขที่จะอยู่ตามลำพัง คุณก็จะไม่มีความสุขที่จะอยู่กับใครเลย เธอบอกว่าคนเราควรเรียนรู้ที่จะมีความสุขด้วยตัวเอง มีความสุขกับการอยู่กับตัวเองให้ได้บางคนชอบติดนิสัยว่าจะต้องอยู่กับแฟนนะ ห่างกันไม่ได้เลย ฉันไม่มีความสุขเลย หากลูกต้องออกจากอ้อมอกของฉัน ต้องอยู่กับเพื่อนนะ ไปไหนต้องมีเพื่อนไปด้วย บางคนอึดอัดที่จะต้องอยู่คนเดียว อึดอัดที่จะต้องทำอะไรคนเดียว หากเราอยากมีความสุขครับ จงเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองบ้าง เพราะเราคือคนเดียวที่เรามีไปตลอดทั้งชีวิต การแต่งงานหรือความสัมพันธ์โรแมนติกอาจจะสิ้นสุดลงได้ ลูกๆของเราต่างเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ เพื่อนที่เรารักอาจจะตายจากเราไป แต่ตัวเราคือบุคคลเดียวที่จะอยู่ด้วยกันเสมอ อย่าเที่ยวเอาใจคนอื่นจนลืมเอาใจตัวเอง ทำเพื่อตัวเองบ้าง รักตัวเองอย่าทอดทิ้งตัวเอง อย่าละเลยจนลืมตัวเอง หันมาใส่ใจและใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองบ้าง ผู้เขียนบอกว่าหากคุณรักตัวเอง คุณจะไม่รู้สึกเหงาเมื่ออยู่เพียงลำพัง ลองถามตัวเองในวันที่เราจำเป็นต้องอยู่คนเดียวครับ ว่ามีอะไรที่เราทำแล้วสนุกที่สุดเมื่ออยู่คนเดียว เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ในทางใดบ้าง แน่นอนว่าคนเรามีความสุขไม่ได้อยู่กับคนที่เรารักใช่ไหมครับ แต่คำถามก็คือเรารักตัวเองหรือไม่ หากเรารักตัวเองด้วย เราก็ควรมีความสุขได้เช่นกัน เมื่อได้อยู่เพียงลำพังกับตัวเอง ต่อมาข้อคิดที่2อะไรก็ตามที่คุณฝึกฝน คุณจะทำได้ดียิ่งขึ้น ผู้เขียนใช้คำพูดนี้เป็นวิธีการฝึกมองเห็นคุณค่าในตัวเองครับ ด้วยการฝึกที่จะคิดดีพูดดีกับตัวเอง มอบความรักให้กับตัวเอง วิธีการของเธอก็คือตื่นมาในตอนเช้า สบตากับตัวเองในกระจก และพูดกับตัวเองว่า รักเธอนะ หรือตื่นมาเธอก็ยิ้มให้กับตัวเองในกระจก หรือนอนนึกจินตนาการถึงความทรงจำดีๆในชีวิตของเธอ เพราะคนเราซึมซับอะไรเข้าไปในสมองทุกๆวัน เราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น หากเรานำสิ่งดีให้กับตัวเองทุกๆวัน ฝึกฝนทำเรื่องดีๆ เราก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาข้อคิดที่3 อย่าระแวงที่จะมีความสุข บางคนที่ชอบกลัวใช่ไหมครับ เวลาที่ตัวเองมีความสุขมากมายเหลือเกิน กลัวว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นแน่ๆ หรือแบบคุณฟังเคยได้ยินไหมครับว่า อย่าหัวเราะเยอะๆในตอนเช้ามากเกินไปนะ เดี๋ยวจะได้ร้องไห้แน่ๆ คนที่กลัวว่าชีวิตของตัวเองจะดีและมีความสุขมากๆนั้นก็มีอยู่จริงนะครับ และเขาก็จะมักไม่กล้าทำอะไรก็ตาม ที่จะเติมเต็มความสุขของตัวเอง เวลาตัวเองมีความสุขก็เหมือนกับรู้สึกผิด สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เราเป็นอิสระ มันทำให้เรานำความทุกข์มาหล่อเลี้ยงจิตใจ แต่หากเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งชั่วคราว อะไรที่เข้ามาก็จะผ่านไป ทุกอย่างมีการเปลี่ยนผ่านของมัน มีสุข มีทุกข์ มีดีใจ มีเสียใจ อย่าคิดว่าดีใจเกิน เดี๋ยวจะมีทุกข์จนไม่กล้าทำอะไร อย่าให้ความกังวลมาทำให้เราไม่กล้าใช้ชีวิตครับ อยู่กับปัจจุบันซึมซับทุกความรู้สึกที่ผ่านเข้ามา สนุกสุขให้เต็มที่ ทุกอย่างคือประสบการณ์ของเรา อย่ามัวเอาเวลามาคิดมากังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แต่ enjoy กับชีวิตตรงหน้าของเรา เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราต่อไป เราก็จะผ่านมันไปได้เสมอนะครับ และข้อคิดที่ 4 การให้เกียรติตนเองนั้นสำคัญ อะไรก็ตามที่เราทำไปแล้ว อะไรก็ตามที่เราผ่านมันมาได้แล้ว อะไรก็ตามที่เราสำเร็จหรือล้มเหลว ล้วนมีส่วนสำคัญกับตัวเราทั้งสิ้น ไม่ว่าเราจะต้องผ่านอะไรมา จะพบเจอกับอะไรที่หนักหนาแค่ไหน จะต้องลำบากทรหดอย่างไร อย่าลืมให้เกียรติตนเอง อย่าลดคุณค่าของตนเอง เพียงเพราะเราเจอกับเรื่องแย่ๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับ นี่คือข้อคิดดีๆที่เป็นกำลังใจและแนะแนวจิตใจของเรา ในวันที่เราต่างต้องการมันอย่างมาก จากหนังสือ The Gift ชีวิตคือของขวัญ จากอมรินทร์ How to ครับ เนื้อหาในเล่มนี้จะทำให้เราผู้อ่านได้รับพลังงานดีๆ ได้รับความรู้สึกดีๆ กลับไป ชอบตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ เนื้อหาดีๆยังมีอีกมากมายในเล่มนี้นะครับ ชอบหนังสือเล่มนี้ก็เข้าไปเช็คราคากดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมครับว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนที่จะบอกเราได้มากไปกว่า สิ่งที่เรานั้นได้ค้นหาและพบเจอได้ด้วยตัวของเราเอง ก็ขอให้คุณผู้ฟังนั้นมีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถผ่านทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีนะครับ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ